มาติดตามกันเลยนะคะในช่วงนี้ค่ะโรคติดเชื้อที่มากับน้ำท่วมในสัตว์เลี้ยงค่ะ วันนี้จะมีโรคอะไรบ้างติดตามกันต่อไปนะคะ พบกับนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีนะคะท่านเป็นรองประธานมูลที่ช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก นะคะหมายเลขโทรศัพท์ของคลินิก ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง ช่วงเวลานี้มาติดตามกันได้เลยค่ะ
FM เก้าหนึ่งเก้า คลินิกสัตว์เลี้ยง
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เป็นหัวข้อต่อจากสัปดาห์ก่อนนะคะคุณหมอ
ครับอ่าก็จริงๆแล้วคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องน้ำท่วม
ค่ะ
นะครับวันนี้เนี่ยก็คงคล้ายกันนะครับมันต่อเนื่องกัน
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย โรคต่างๆที่เกิดในสัตว์เลี้ยงหรือว่าแม้แต่ในคนเองเนี่ย
ค่ะ
นะครับเกิดจากภาวะที่อากาศเกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม
นะครับว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบ แบบวิกฤตเลยนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ไม่จะไม่เกิดโรค นะครับเช่นฝนตกฝนตกตามฤดูกาลอากาศเย็นตามฤดูกาลอากาศร้อนตามฤดูกาล
อืม อืม
นะครับเพราะสิ่งที่ปัญหาตอนนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยคือ อ่าเป็นฤดูกาลซึ่งมันเกิดภาวะวิกฤต
อืม
นะครับน้ำท่วม
อืมค่ะ
นะครับน้ำป่าไหลหลากมานะครับหรือว่าแม้แต่โอเค วิกฤตของช้างที่บอกว่าโดนน้ำท่วมตาย
อ๋อ ใช่
นะครับ
ค่ะ
ที่เชียงใหม่
อืม
นะครับตรงนั้นเนี่ยมันก็คือสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยมันก็จะเจอวิกฤต
อืม
นะครับเพราะถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่แถวภาคกลางเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของน้ำท่วม
อืม
นะครับและจากนี้ต่อไปเนี่ยนะครับมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยคงลงเข้ามาเรื่อยๆแล้วเพราะปีนี้เห็นข่าวบอกว่ามันจะเย็นเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเย็นเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นโอเคถ้าอากาศเย็นแบบธรรมดาทั่วไป
อืม
นะครับค่อยๆเย็นขึ้นเย็นขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
สัตว์มันจะปรับตัว
ยังยังปรับตัวได้
นะครับ ไม่ใช่มามาปั๊บเจอจากฝนน้ำท่วมเสร็จเนี่ยน้ำท่วม
อา ค่ะ
อ่าน้ำยังไม่ทันลดเลยอากาศหนาวมาแล้ว
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
แล้วเวลาที่อากาศหนาวมาเนี่ยเดี๋ยวนี้ คือ มันมาแบบ หนาวแบบวิกฤตเลย
อืม
นะครับเพราะว่าหลายหลาย หมอเห็นในยุโรปเนี่ยเขาบอกว่ามันยังเป็นหน้าร้อนอยู่เลย
อืม
อยู่ดีๆหิมะตกหรือที่แคลิฟอร์เนียเมืองหนึ่งในแคลิฟอร์เนียเนี่ยนะครับเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
อากาศมันยังร้อนอยู่เลยอยู่ดีๆหิมะตก
โอ้อันนั้นเปลี่ยนฉับพลันนะคะคุณหมอ
ใช่เปลี่ยนฉับพลันแบบนี้เนี่ยสัตว์ป่วยแน่นอนหรือแม้แต่คนก็ป่วย
ก็ป่วยเหมือนกันค่ะ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นภาวะที่มันเกิดขึ้น
อืม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ย อากาศตอนนี้เนี่ยนะครับหมอถือว่าเป็นอากาศช่วงที่ พอหลังหน้าฝนแล้วนะครับฝนเริ่มซา
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ก่อนขึ้นหน้าหนาวเนี่ยนะครับถ้าไม่เกิดวิกฤตอะไรเลยเนี่ย
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศดีแล้วก็ส่วนใหญ่ทั้งคนทั้งสัตว์ สุขภาพจะดีหมดเลย
ค่ะ
นะครับนะเพราะเพราะฉะนั้น ภาวะตอนนี้เนี่ยเป็นภาวะซึ่ง
อืม
ควรจะนำสัตว์นะครับเอาไปฉีดวัคซีนจะให้ครบ
อืม ค่ะ
นะครับเอาไปฉีดวัคซีนก่อน
ป้องกันกันไปก่อน
นะครับถ้าน้ำน้ำยังไม่ท่วมบ้านเอาเอาเอาไปฉีดวัคซีนให้ครบ
เออ ค่ะ
นะครับเพราะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักสองอาทิตย์เนี่ยนะครับน้ำมาถึงกรุงเทพแล้วน้ำท่วมแล้วเนี่ยคราวนี้มันจะเกิด
รีบเลย อืม อืม
จาก
ลำบากแล้ว เดินทางก็ลำบากแล้ว
นะครับ อ่าก็มันก็จะมีเรื่องของหัดสุนัข
ค่ะ
นะครับมันก็มากับน้ำนะครับเอาไวรัสท้องเสียอักเสบเนื่องจากเชื้อไวรัสมันก็มากับน้ำ
อืม ค่ะ อืม
นะครับนะหรือหรือว่าหัดสุนัขมันก็มากับน้ำนะครับนะแม้แต่ในแมวเองพวกหวัดแมวอะไรต่างๆอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบเร็วเกินไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแมวก็จะเกิด
ก็ป่วยได้
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหมาแมวที่บ้าน
ค่ะ
นะครับสัตว์เลี้ยงของเราถ้ายังปกติดีอยู่นะครับรีบเอาไปฉีดวัคซีนซะนะครับ
ค่ะ อืม
ช่วงสองอาทิตย์ตรงนี้แหละหมอว่า
เออ น่าจะทัน
ก่อนก่อนที่ มันจะเกิดวิกฤตในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้า
ค่ะ
นะครับนะอันนี้หมอหมอแนะนำใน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 รอบนี้เลย
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งไอ้ไอ้วิกฤตเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าป้องกัน ดีกว่าปล่อยให้เขาเป็น เพราะถ้าเป็นโรคขึ้นแล้วค่าใช้จ่ายมันเยอะ
อืม อืม
นะ
ค่ะ
บางทีตอนนี้เนี่ย มีมีคนบอกว่าแมวเป็นหัดแมวเป็นหัดหรือว่า สุนัขเป็นหัด
ค่ะ
นะครับบางทีมันยังไม่ใช่
อ๋อ
นะครับเพราะว่า
ค่ะ
น้ำไหลหลากมันมันมันยังมันมันยังมาไม่ถึง
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้กรุงเทพ น้ำท่วมยังไม่เกิด
อืม ค่ะ
นะครับนะเพราะเพราะฉะนั้นรีบเอาสุนัขเอาแมวไปฉีดวัคซีนอันนี้คือการป้องกัน
อืม ค่ะ
การป้องกันเนี่ย คงไม่ได้รวมเฉพาะวัคซีน
ค่ะ
ที่สิ่งที่ต้องป้องกันเนี่ยก็คือเห็บเหาไรหมัดก็ต้องป้องกัน
อืม
นะครับควบคุมพยาธิหัวใจก็ต้องป้องกันนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มากับน้ำ
ค่ะ
นะเพราะพยาธิหัวใจเนี่ยยุงเป็นตัวพา หรือแม้แต่
อืม
หาที่แห้งๆหาที่อุ่นๆให้มันนอน
ค่ะ
นะครับ ป้องกันเชื้อราได้ด้วยนะครับแห้งเนี่ยป้องกันเชื้อราได้ในระดับหนึ่งเพราะตอนนี้เนี่ยหมอเจอ
อืม
สุนัขกับแมวหลายตัวเป็นเชื้อรา
อืม
นะครับเพราะว่ามัน
อืม ค่ะ
มันไปเล่นน้ำฝน
<chuckles> ซนสิ
นะครับ
ค่ะ
แล้วเจ้าของไม่อาบน้ำให้หลังจากที่มันไปเล่นน้ำฝนแล้วเนี่ยมันชื้น
อืม ไปทำความสะอาด
ครับเชื้อราเนี่ย นะครับถ้าเป็นตัว ringworm เนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
ringworm นะเป็นวงวง นะครับ ไม่กินลงไปในผิวหนัง
อืม
นะครับขนาดเป็นอันนี้อ่อนที่สุดเลยนะ
ค่ะ
ระยะเวลาในการรักษาเนี่ยมันก็ประมาณสองเดือนนะเดือนสองเดือนเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นเป็นอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า Sporothrix
ค่ะ
หรือ Sporotrichinosis นะครับ อ่า sporotrichosis นะครับมันเป็นวงเหมือนกัน แต่ตรงกลางวงเนี่ยมันไม่ใช่ผิวหนังแล้ว
อืม ค่ะ
มันกินหนังหลุดไปเลย
โอ้โฮ
นะครับแล้วมันก็กินลึกลงไปในกล้ามเนื้อกินลึกลงไปที่กระดูกได้
ค่ะ
นะครับนี้เนี่ยในเมืองไทยเราเจอเยอะนะครับช่วงหน้าร้อนเนี่ยยิ่งเจอเยอะใหญ่เลย
อืม อื้อฮือ
นะครับ ช่วงหน้าฝนตรงตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกมันก็มากับน้ำ
ค่ะ
นะครับมันก็ชะมานะครับหมาแมวไปไปเที่ยวเล่นอ่า
อืม
เราจะรู้ได้ยังไงว่าสุนัขหรือแมวของเราเป็นนะครับเวลามันเป็นตุ่มกลมๆแล้วก็ที่ไม่ใช่
ค่ะ
ringworm เนี่ยนะครับ
อืม
มันจะกินเนื้อตรงกลาง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ใช้ยาทาแผลหรือจับอาบน้ำยังไงก็ไม่หาย
ค่ะ
นะครับนะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อราช่วยเข้าไป
อืม
และยาฆ่าเชื้อรามันต้องใช้หลายสูตรรวมกันก็คือใช้ทั้งกินทั้งทาเลย
อ๋อ ค่ะ
นะครับระยะเวลาในการรักษาเนี่ยหลายตัวนะครับกลุ่มกลุ่ม sporotrichosis เนี่ยนะครับ
อื้อฮือ ค่ะ
มันใช้เวลาถึงประมาณ สามสี่ เดือน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วติดคนได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโอเคอันนี้ให้ระวังให้ดี
อืม
ยาแผลบางคนนึกว่าแผลกัดกันหรือว่าไปแผลข่วน
อืม
นะครับนะถ้าทายาอาบน้ำทายาทำอย่างถูกต้องแล้วนะครับเพราะหมอสอนหลายครั้งว่าความสะอาดคือเรื่องสำคัญที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัดขนออก
ค่ะ
ยาล้างแผลแล้วก็ทายานะครับ
อืม อืม
เรื่องประมาณสัก สามสี่ วันเนี่ยถ้าเป็นแผลรอยข่วนธรรมดา
ค่ะ
นะครับไม่มีเชื้อราเนี่ยนะครับถ้าเราดูแลแบบนั้นเนี่ยประมาณ สามสี่ วันมันก็หายแล้ว
อืม
แต่สามวันไม่หายเอาไปให้หมอเขาดูเลยนะครับถ้ามันกินลึกลงไปแผล
ค่ะ อือฮึ
นะ
ค่ะ
หมอดูเลย
คุณหมอคะแล้ววัคซีนฉีดป้องกันเชื้อรามีไหมคะ?
นะครับ อ๋อไม่มีเพราะเชื้อราพวกนี้เป็นเป็นอ่าพวกกลุ่มอ่าเขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่มีหลายเซลล์
ไม่มีนะคะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ เหรอ
ส่วนใหญ่เนี่ยวัคซีนเราจะใช้กับพวกเซลล์เดียวหรือพวกไวรัส
อ๋อ ค่ะ
นะหรือว่าแม้แต่พยาธิหัวใจเขาบอกว่ามีวัคซีนมีวัคซีน
อืม
อย่าไปเชื่อนะครับ
อ๋อเหรอ
มันเป็นพยาธิพยาธิมันเป็นตัวเป็นหนอนตัวยาวๆ
อะฮะ
วัคซีน
ค่ะ
มันไม่มีทำไม่ได้นะครับ
อืม นะคะ จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องของความสะอาดไปนิดหนึ่งนะคะ อ่า ๆวันนี้เราจะคุยเรื่องเกี่ยวกับเชื้อราโดยตรง
ครับ
หรือว่าอันไหนอีกไหมคะคุณหมอ โรคที่มากับน้ำเนี่ยค่ะ เอาตัวนี้ก่อนหรือยังไงคะ?
หมอก็คุยคุยกล่าวคร่าวๆเพื่อให้พวกเราป้องกัน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับก็เห็นอย่างนี้แล้วนะครับแผลจะลักษณะเป็นยังไงแล้วรีบเอาไปหานะครับ
อา ค่ะ ได้ค่ะ งั้นไปคำถามบ้างนะคะ คุณหมอสลับกันไปก็แล้วกันนะคะ คุณ
ครับ
เบญจวรรณบอกว่า เอ่อ เลี้ยงลูกแมวเพศเมียอายุ สาม เดือนนะคะ ไปรับวัคซีนครั้งแรกเป็นวัคซีนรวม มีทั้งไข้หัดแมวและไข้หวัดแมวค่ะ ทีนี้คุณเบญจวรรณเนี่ยสงสัยว่า แล้ววัคซีนอื่นๆ ทำไมไม่ฉีดให้เลยในครั้งแรกคะคุณหมอคะ นี่คำถามแรกก่อนค่ะ
คือคือปกติแล้วเนี่ยเขาจะฉีดตัวสำคัญก่อนไอ้วัคซีนรวมตรงนี้สำคัญมาก
อ๋อ ค่ะ
นะครับและวัคซีนรวมเนี่ยเวลาเราฉีดปั๊บเราจะกระตุ้นเข็มที่สองเนี่ยก็คือหลังจากนั้นสองอาทิตย์
อืม ค่ะ
เราก็จะฉีดกระตุ้นเข็มที่สองภูมิคุ้มกันมันจะขึ้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะ การฉีดเข็มที่สองเราอาจจะฉีดวัคซีนตัวอื่นร่วม
อืม
เช่น เอฟ ไอ พี ก็คือเอ่อโรคที่ทำให้เยื่อบุช่องท้องอักเสบ นะครับหรือโรคพิษสุนัขบ้านะครับเราก็จะฉีด
อืม อืม ๆ
พวกนี้คุมเข้าไปด้วย
อืม
นะงั้นใจเย็นๆหมอเขาวางวางระบบไว้
อื
นะครับ
ม <chuckles>
อย่างสมัยของหมอเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าการฉีด concept นะครับคือหลักการในการให้วัคซีนเนี่ยเขาบอกว่า ฉีดวัคซีนเนี่ยให้ฉีดแยกใช้วัคซีนแยก
ค่ะ อืม ดีกว่าเหรอ
คน เอ่อ คือคือมันมันมันเป็นทฤษฎี
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
สมัยนั้นหมอหมอเรียนอยู่สาธารณสุข
ค่ะ
นะครับอย่างปกติแล้วเราก็จะมีเรื่องของดิฟทีเรียเตตานัสโปลิโอ
อืม ค่ะ
เขาก็กระทรวงสาธารณสุขก็มีการคุยกัน ว่าโอเคไปฉีดวัคซีนแยกสามอ่าสามอย่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แยกกันฉีดนะครับฉีดเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
นะครับแล้วอีกสามเดือนต้องไปฉีดอีกก็อ่าสลับใหม่
ค่ะ
นะครับเพราะปีหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องออก
อื
ออกไปฉีดประชาชนเนี่ยนะครับทั้งหมดเก้าครั้ง
ม ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่ไม่พอ
ไม่พอ อือฮึ
ส่วนหนึ่งก็คือเด็กก็จะป่วยเก้าครั้ง
เออ ค่ะ
นะครับพ่อแม่แทนที่จะไปทำไร่ทำนาเนี่ย
ค่ะ
นะครับหรือว่าไปทำงานไม่ต้องดูแลเด็กเพราะว่าพวกนี้ฉีดในเด็กเล็กอายุสองสองเดือน
ค่ะ
นะครับเพราะเด็กพอได้รับวัคซีนแล้วเด็กจะป่วย
อืม
นะครับ มันมันก็จะ พ่อแม่ก็จะเรียกว่าไม่ได้ทำงานเลย
ค่ะ
นะครับนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยน concept ใหม่นะครับเปลี่ยน
อืม
การบริหารจัดการใหม่ว่า โอเคเอาทั้งสามตัวฉีดพร้อมกันเลยได้ไหม บอกว่าพอฉีดแล้ว ภูมิคุ้มกันขึ้นได้ตามกำหนด
อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยออกไปบริการแค่สามครั้ง
ค่ะ
นะครับแทนที่ออกไปบริการเก้าครั้ง
อืม
พ่อแม่ก็ไม่ต้องมามามาพาเด็กไปโรงพยาบาลเก้าครั้ง
อืม
นะครับทุกอย่างค่าใช้จ่ายลดลงไปเลยนะครับ
<chuckles> อ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่งดีกว่าดีกว่าเพราะฉะนั้นในสุนัขในแมวเนี่ยมันเลยมีการผลิตวัคซีนชนิดวัคซีนรวมอะไรพวกนี้ออกมาแล้ว
อืม ค่ะ
เพราะว่า หลักการต่างๆมันเริ่มปรับเปลี่ยนนะครับเพราะจริงๆแล้วก่อนจะปรับเปลี่ยนมันต้องศึกษาก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
จากนั้นก็ปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นแต่ว่าการการทำงานเนี่ยเราเราก็ต้องมีการวางวางระบบว่าเราจะฉีดอย่างไรบ้าง
อืม ค่ะ
ครับนั้นที่มันคู่กันไปนะครับ
ค่ะ เอ่อ คุณเบญจวรรณบอกว่า วัคซีนรวมที่คุณหมอฉีดมันมีแค่ สอง ตัว อันนี้ถูกต้องไหมคะคุณหมอ?
อ๋อจริงๆแล้วมีสามตัว
อีกตัวเป็นอะไรคะ ปกติแล้ว
คือหวัดแมวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะมีสองสองอย่างก็คือตัว Rhinotracheitis virus
อือฮึ อืม
กับตัวนึงคือ Calicivirus
ค่ะ
นะครับในนั้นจะมีวัคซีนกันหวัดอยู่สองตัวแล้วก็กันหัด
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ก็คือ Panleukopenia virus
อืม
นะครับ
อ่ะ นะคะ ถัดมาถามว่าวัคซีนตัวอื่นน่ะมีความจำเป็นด้วยไหมคะ อย่างเช่นเอดส์แล้วก็ลิวคีเมียเนี่ยค่ะคุณหมอ
จริงๆโดยส่วนตัวของหมอเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอดส์กับลิวคีเมียหมอถือว่าเป็นวัคซีนซึ่งไม่จำเป็นต้องฉีด
โอ้ ค่ะ
นะครับแต่ว่าหมอแนะนำให้ฉีดวัคซีน เอฟ ไอ พี
ตัวนี้สำคัญกว่า
เพราะว่าถ้าหมอที่ไม่เคยเจอไอ้ไอ้โรคอันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
หมอก็จะไม่รู้ว่าความรุนแรงของมันมากขนาดไหน
อื
นะครับเพราะว่า
ม
เอฟ ไอ พี เนี่ยก็คือเยื่อบุช่องท้องอักเสบเนี่ยนะครับ
อืม
มันอันตรายมากถ้า
อืม
ติดเชื้อแล้วแสดงอาการเนี่ยมันตายหมด
ค่ะ อ๋อ เหรอคะ
มันตายหมดเลย
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าแต่ถ้ามันติดเชื้อแล้ว
เออ
มันไม่ตายมันเป็นตัวแพร่เชื้อ
อ๋อ เหรอคะ ค่ะ
อเมริกาถ้าเขามีการตรวจเจอเนี่ยนะครับ เขาจะฉีด put to sleep ฉีดให้ตายหมดเลยทั้งทั้งทั้งกลุ่มเลย
อืม ค่ะ
นะครับเพราะไม่นั้นมันจะแพร่กระจายแบบเอ่อ
อ๋อเหรอคะ
เรียกว่า
ค่ะ
คล้ายกับในคนเนี่ยก็คือเฮปาไตติส บี
อืม
เอดส์ชนิด บี ในคน
ค่ะอ๋อ
นะครับกิน กินอาหารร่วมกันก็ติด
ติด อือฮึ
คนแสดงอาการก็ก็ป่วยคนไม่แสดงอาการก็แพร่เชื้อต่อ
อือฮึแล้วฉีดเมื่อไหร่คะคุณหมอ
นะครับ
ตัวเนี้ย เอฟ ไอ พี
ฉีดพร้อมฉีดในชุดที่สอง
อืม ค่ะ
รวม
นะคะควรฉีดนะคะอันนี้
นะครับ ครับตัวนี้ควรฉีดเพราะว่า
นะคะ
กลุ่มมันเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าตัวไวรัสเนี่ยมันกลุ่มเดียวกับโควิด
อ๋อค่ะ
มันเป็นหน้าไวรัส
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะเป็นกลุ่มเดียวกับโควิดนะครับ
ค่ะ ถามต่อคำถามสุดท้ายของคุณเบญจวรรณบอกว่าหลังฉีดแมวแล้วมันนอนนานกว่าปกติ แต่ว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ร่าเริงเหมือนเดิม ถามว่าอันนี้เป็นผลข้างเคียงจากวัคซีนใช่หรือไม่คะคุณหมอคะ
หมอถือว่าไม่ใช่ผลข้างเคียง
อ๋อ
นะครับถือว่าเหมือนเหมือนกับเราตอนเราไปฉีดไอ้ไอ้วัคซีนโควิดเนี่ยแล้วกลับบ้านเราก็นอนนอนอยู่วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราก็
<chuckles> มันเพลีย <chuckles> ค่ะ
ไปทำงานนะครับอาการปวดแขนอาการอะไรต่างๆมันก็หายไป
อืม อืม ค่ะ
นะครับหมอถือว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ผลข้างเคียง
อืม นะคะ นอนนานกว่าเท่านั้นเอง <chuckles>
นะครับ นะครับมันก็คือโอเค
ค่ะ
ร่างกายมันสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ย
อืม
มันเหนื่อยเราวิ่งออกกำลังอีก
อ๋อ เหรอคะ
อ่านะครับเพราะร่างกายใช้พลังงานมหาศาลเลยไอ้ต้องใช้เม็ดเลือดขาวเนี่ยไปจับวัคซีนแล้วก็ไปสร้างภูมิต้านทาน
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
นะครับมันเหนื่อยเหนื่อยกว่าวิ่งมาราธอน
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวนะคะ คุณ คุณเบญจวรรณเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยค่ะ คุณหมอบอกว่า แต่คุณหมอเขาจะนัดมาฉีดเข็มที่สองเนี่ยอีกหนึ่งเดือนค่ะ อ้าว เดี๋ยวสักครู่ นะ สัญญาณขาดไปค่ะ กำลังพูดถึงเรื่องของฉีดวัคซีนแมวอยู่นะคะ ใครที่เลี้ยงแมว เพราะ เออ วันก่อนเนี่ยก็เห็นมีหลายคนบอกว่าช่วงนี้เนี่ยคนมักจะนิยมเลี้ยงแมวมากกว่าหมา ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวถามคุณหมอต่อนะคะว่า เอ่อ กรณีที่คุณเบญจวรรณสอบถามมานะคะ อีกคำถามหนึ่งที่บอกว่าคุณหมอเขานัดฉีดเข็มที่สองเนี่ย วัคซีนรวมเนี่ยอีกหนึ่งเดือน แต่ก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าน่าจะประมาณสัก เอ่อ สองอาทิตย์ก็ไปฉีดเข็มสองได้นะคะ คุณหมอคะ
ครับ
ค่ะ คุณหมอคะ คุณเบญจวรรณถามว่า เอ่อ กรณีที่ฉีดเข็มที่สองอ่ะนะคะ คุณหมอพูดเมื่อสักครู่นี้บอกว่าอีกสักสองอาทิตย์ไปฉีดเข็มที่สอง แต่ว่าคุณหมอของคุณเบญจวรรณบอกว่านัดอีกหนึ่งเดือนนี่เป็นอะไรไหมคะ
อยู่ที่อายุแมว
อ๋อ อันนี้เขาบอกเป็นเพศเมียสามเดือน
นะครับถ้าแมว แมวสามเดือนเนี่ยเราสามารถ
ค่ะ
รอไปอีกหนึ่งเดือนก็คือฉีดแค่สองครั้ง
อ๋อค่ะ
แต่ถ้า แมวสิบอาทิตย์ก็คือสองเดือนครึ่งเราจะฉีดครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองห่างกันประมาณสองอาทิตย์
อืม อืม อืม
นะครับมันมันมันอยู่ที่อายุแมว
เป็นเพราะอะไรคะ
นะครับเพราะฉะนั้นหมอเขาจะพิจารณาจากอายุแมว
ค่ะ
เพราะว่าแมวโตเนี่ยภูมิคุ้มกันมันขึ้นได้เยอะกว่า
อ๋อ
แต่ถ้าแมวแมวอายุน้อยเนี่ย
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันขึ้นช้าแต่เราต้องฉีดเพื่อเพื่อไม่ให้มันติดโรค
อืม เออ ค่ะ นะคะ
นะครับ
งั้นอย่างนี้ฉีดแค่สองครั้ง สอง สองเข็มพอใช่ไหมคะคุณหมอ สามเดือนเนี่ย
ก็แล้วแต่หมอเพราะเพราะหมอหมอไม่ได้ถึงตัวตัวแมว
แล้วแต่หมอ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่หมอที่ไปไปไปหาว่าเขาจะจัดยังไงให้
โอเค ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
อีกคำถามหนึ่งนะคะ คุณพรพันธ์ค่ะ ถามว่า เอ่อ ตอนที่ลูกแมวไม่สบายนะคะ คุณหมอ เขาให้กินเนื้อไก่ล้วนค่ะ นะคะ แล้วก็พอมันอาการดีขึ้น มันไม่ยอมกลับไปกินอาหารเม็ดค่ะ ทีนี้เนี่ยเลยถามคุณหมอว่าเราสามารถผสมนะคะ อาหารเม็ดกับ เอ่อ เนื้อไก่ล้วนเนี่ยได้เลยไหม เพราะว่ากลัวว่าถ้ากิน เอ่อ เนื้อไก่ล้วนอย่างเดียวเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดหินปูนเนี่ยค่ะ คุณหมอคะ
ก็จริงๆแล้วก็เอาเนื้อไก่สับละเอียดแล้วก็ปนลงไปในอาหารเม็ดเดี๋ยวมันก็กินค่ากันไป
เออ ค่ะ
แต่ถ้ามันจะกินแต่เนื้อไก่ล้วนแล้วไม่กินอาหารเม็ดเลยเนี่ย
อืม
ต้องระวังนิดมันป่วย
มันป่วยเหรอคะอ๋อ
เพราะว่าถ้าถ้า เพราะว่าถ้าเป็นกลุ่มลูกแมวเนี่ยนะครับ
อืม
อายุประมาณสักสามสี่เดือนมันจะเปลี่ยนฟัน
โอ้ค่ะ
นะครับฟันน้ำนมมันจะหลุดนะครับเพราะฉะนั้นต้องสังเกตให้ดีด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าถ้าไก่สับเนี่ยมันอาจจะกลืนได้
อ๋อ อืม
นะครับอาหารเม็ดเหมือนกันนะครับมันเคี้ยวไม่ลง
อื
นะครับก็จะไม่กินอาหารเม็ดนะครับต้องสังเกต
ม ค่ะ ค่ะ หรือว่ามัน มันชอบ เอ่อ อาหารที่เป็นเนื้อมากกว่าหรือเปล่าคะคุณหมอ
อ๋อจริงๆแล้วไก่มันอร่อยอยู่แล้ว
<chuckles>
มันอร่อยกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วเพราะ
ค่ะ
อ่าเรื่องนี้อ่าถ้าแมวไม่ป่วยกินกินกินไก่ได้เยอะ
อือฮึ
ท้องไม่เสียนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีปัญหานะครับ
อ๋อ แต่ว่าถ้ามันกิน กลับไปกินอาหารเม็ดได้อย่างเดียวก็ได้ใช่ไหมคะคุณหมอดีกว่า
เดียวก็ได้ครับ
อ๋อ อา โอเคนะคะ ลองพยายาม
ควบคุมง่ายกว่านะครับ
ค่ะ นะคะ อีกคำถามหนึ่งพอได้นะคะ คุณสัญลักษณ์ค่ะ บอกว่าพอดีเพิ่งได้ลูกแมวมาอายุประมาณ สิบ วันนะคะ น้องกินนมได้ปกติ แต่ท้องของเขาเนี่ยมันจะป่องค่ะคุณหมอ ป่องแบบออกด้านข้างนะคะ ทีนี้ไม่รู้ว่าอาการแบบนี้คืออาการที่เขาท้องอืดหรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยต้องทำยังไงคะคุณหมอคะ
ไม่ทำไมไปเอาลูกแมวสิบวันมาเลี้ยง
สงสัยเขามา
คำถามหมออยู่ตรงนี้แหละเพราะมันยังต้องกินนมแม่อยู่
อ๋อ
เอากลับไปให้แม่มันเลี้ยง
ให้แม่มันเลี้ยงดีกว่า ใช่ไหมคะ
นะครับเพราะ
เออ
ถ้าไม่ไม่นั้นเนี่ย
ค่ะ
คือการเอาลูกแมวที่ยังไม่ไม่ไม่หย่านมมาเลี้ยงเนี่ยเสี่ยงมาก
ไม่หย่านม ค่ะ
และค่าใช้จ่ายเยอะนะครับถ้าเกิดมัน
อ๋อ
มันท้องเสียเกิดมันไม่กินขึ้นมาเนี่ยต้องไปหาหมอต้องไปให้น้ำเกลือนะครับค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแม่เขาเลี้ยงเนี่ยมันก็จะทำให้มันอึมันฉี่ได้นะครับ
แย่เลย อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ป่องตรงนี้เนี่ยหมอก็ไม่รู้ว่าเขาทำมันอึมันฉี่หรือเปล่า
อืม
เพราะมันมันฉี่มันฉี่ไม่ออกถ้าฉี่ไม่ออกเนี่ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตายเอา
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะอะ
นะครับแล้วต้อง
กลับไปให้แม่มันเลี้ยง
เวลา ต้อง เอ่อเวลานั้นต้องต้องไปเลือกนมชนิดของนม
ค่ะ
อ่าต้องไปคุยกับหมอเลือกชนิดนมมาเลี้ยงเขา
อืม ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นแม่เขายังอยู่เอากลับไปให้แม่เขาเลี้ยงเลยนะครับอย่าไปเอามาเลี้ยงเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ท้องอืดบ่อยๆไม่ดีนะคะ ขออีกหนึ่งคำถามคุณนุชนาถค่ะคุณหมอเลี้ยงแมวสี่เดือนเพศผู้นะคะ ขนหลุดข้างหู ลามมาถึงตาเลยค่ะคุณหมอ ตอนแรกเนี่ยเป็นเชื้อราทั้งตัวนะคะ ตอนนี้หายเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แต่ว่าอยู่ๆขนข้างตาหลุดอีก เขาบอกว่าเขาฉีดเชื้อราครบสามเข็มนะคะ อยากทราบว่าน้องขนหลุดเนี่ยเป็นเพราะเชื้อราหรืออะไรคะคุณหมอ
เชื้อรา
อืม
ยาฉีดแพงมาก
ยาฉีดอะไรนะคุณหมอ
ยาฉีดฆ่าเชื้อราแพงมากแล้วก็อันตรายนะครับอ่ามันไม่มันมันไม่ค่อยมีใครใช้เลย
อ๋อแพงมาก โอ้โฮ อ้าว
นะครับเพราะ
ค่ะ
โอเคถ้าแมวเป็นเชื้อราเนี่ยวิธีการก็คือ
ค่ะ
อาบน้ำด้วยแชมพูฆ่าเชื้อรา
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็โอเคถ้าแมวสี่เดือนเนี่ยนะครับ
อืม
อ่าบอกว่า อ่าดีขึ้นเนี่ยหมอมองว่ามันไม่น่าเชื้อราไม่น่าเกิดจากเชื้อรา
ดีขึ้นเขาบอก
มันน่าจะเกิดจากพวกเห็บเหาไรหมัดก็ได้
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็อาหารที่เราให้เขาคุณภาพไม่ดีพอ
เออ อืม
นะครับไปซื้ออาหารคุณภาพดีให้เขากิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็อาบน้ำใหม่เลยล้าง
อืม
ล้างหน้าล้างตาให้เขาอ่าทุกวันเอาผ้าชุบน้ำเช็ด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ดูซิอ่าไปหาหมอที่ไหนก็อาจจะต้องไปกลับไปให้หมอเขาดู
ค่ะ
นะครับวิตามินต้องเสริมเขาให้ดีนะครับเพื่อให้ขน
อ๋อ
มันขึ้นมา
ค่ะ
นะครับหมอว่าไม่น่าใช้เชื้อราเพราะว่าลูกแมวเนี่ยถ้าเชื้อราขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
โอ้ กว่าจะรักษาหาย
ยากมาก
หลายเดือน
อื้อฮือ
หลายเดือนเลย
ค่ะ
นะครับประมาณ สามสี่ เดือน
โอ้โฮ
นะครับไม่ใช่แมวอายุสี่เดือนเชื้อราจะหาย
ค่ะ
นะครับ
อาดูแลให้ดีๆหน่อยนะคะ รักษานี่ยากกว่าป้องกันนะคะคุณหมอคะ
ครับยากกว่าป้องกันนะครับโดย
ค่ะ
โดยเฉพาะที่หมอย้ำประจำก็คืออาหาร
อืม
คุณภาพดีเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้ได้เป็นเยอะเลยนะครับค่าใช้จ่ายลดลงเยอะเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมออีกคำถามค่ะคุณศรีนินนำแต่โชคเนี่ยถามมาว่าทำไมพอเปลี่ยนอาหารเม็ดที่แพงขึ้นแมวกินกันดีมากนะคะเปลี่ยนบ่อยเนี่ยดีไหมอาหารเม็ดนะคะจะมีโทษอะไรไหมคะคุณหมอ
คืออาหารที่แพงขึ้นเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
คืออาหารมันมีหลายเกรด
ค่ะ
นะครับเกรดที่ราคาถูกที่สุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือใช้เขาใช้กากถั่วเหลืองและใส่รสชาติลงไป
อืม ค่ะ
ครับเราก็คิดเอาเองว่าเราเคี้ยวกากถั่วเหลือง
<chuckles>
นะครับ
ค่ะ
กับอาหารคุณภาพดีก็คือที่เคี้ยวหมูหยอง
เออค่ะ
เคี้ยวแบบไหน
ค่ะ
เพราะหมูหยองก็คืออาหารคุณภาพดีนะครับมันเป็นโปรตีนแท้ที่ที่มาจากเนื้อสัตว์
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ แมวเนี่ยมันไม่ชอบกินหรอกไอ้ไอ้อาหารอาหารที่มาจากกากถั่วเหลือง นะก็ใส่รสชาติเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอาหาร
ไม่ได้คุณค่าทางอาหาร
ดีเนี่ยส่วนใหญ่
ค่ะ
เขาจะไม่คิดว่ารสอะไร
อืมค่ะ
เพราะว่ามันมาจากวัตถุดิบ
อ๋อ
เช่นเป็นปลาแซลมอนแท้ๆเนื้อเนื้อเนื้ออ่าเนื้อกวางแท้ๆเนื้อจิงโจ้แท้ๆ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันอร่อยกว่าไออาหาร
อืม
นะครับกินแล้วขนก็ขึ้นสวยอ่าคุณภาพก็ดีหรือคุณภาพสุนัขก็ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถามต่อเวลาหมดนะคะหมดจริงๆนะคะวันนี้เท่านี้ก่อนดีกว่านะคะคุณหมอคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะโอ้โหเวลาหมดเกลี้ยงเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาถามคำถามให้กับคุณผู้ฟังตามเดิมนะคะ
เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่งเก้า คลินิกสัตว์เลี้ยง